วันนี้เรากะมาพ้อกันนะครับ อยู่ที่อำเภอนะครับชื่นชมนะครับ อยู่ที่บ้านนาคำน้อยนะครับสี่สิบเจ็ดแรงนะครับตัวนี้สี่สิบเจ็ดแรงแถวนี้มันเห็ดหลายคันได้วันถูกหมู่บ้านนะครับทางอยู่นี่บ้านสมกบกับบ้านนี้อยู่ข้างนานไหม
บ้านโคอินไหนนี่
ครับเออละบ้านนั้นอีกหลายคันดู
บ้านสมกบ
ครับซอยนี่แมนเบิดเลยนี่
บ้านน้องพักแวน
ครับบ้านพักเวนพักเวนแมนเบิดเลย
ไทยไทยผู้อัน
ครับ
ติดอันแรก
ได้ล่ะนี่คันแรก
รอบ่รอบ่
จักปีแล้วเฮ้ย
เนี่ย
ตั้งแต่ยุคแรกรุ่นแรกผมว่ารุ่นเป็นสามปีแล้วเด้อพ่อกันอยู่นี่สามปีนะครับ
วนหากันอยู่นี่
เออวนอยู่นี่แหละทุกปีต้องมานี่นะครับซอยนี่ผมติดเบิดทุกคันเลยนะครับแถวๆนี้นี่ครับสี่สิบเจ็ดแรงนะครับผมสีน้ำเงินพร้อมนะครับเอาสีใหม่ออกแปลกหมู่เลยนะครับรุ่นก้อนๆเพิ่นมีแต่สีเหลืองนะครับสีส้มแต่ว่ารุ่นนี้นะครับเอาสีน้ำเงินมาใส่เลยครับค่อยแต่เบิ่งความรอของมันนะครับมันสิแปลกหมู่ส่ำใดนะครับเด้อบ้านนาคำน้อยบ้านส้มกบนะครับติดกันเลยนะครับตัวนี้พี่น้องมาเบิ่งกันได้นะครับเด้อผลงานเฮาตั้งแต่มาติดไว้ตั้งแต่สามปีขึ้นหลังนะครับตั้งแต่รุ่นเก่าไปหาฮอดรุ่นใหม่กักนะครับตัวนี้โอเคนะพี่น้องค่อยถ้าเบิ่งกันนะครับอยู่บ้านนาคำน้อยนะครับประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับผมกะเรียบร้อยนะครับผม แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับอยู่ที่บ้านนาคำน้อยนะครับอำเภอชื่นชมจังหวัดยังเกาะสารคามดิจังหวัดมหาสารคามติดกาฬสินธุ์นะครับติดห้วยเม็กติดพวกนี้แหละครับติดคำใหญ่นะครับแถวนี้แลนดูครับผมตัวนี้ แอล สี่เจ็ด สีน้ำเงินนะครับคันแรกที่เป็นสีน้ำเงินนะครับในหมู่บ้านนี้นะครับผมตัวนี้เคียงหมูอยู่เว้ยโอ้พญายแก้วนี่ครับสี่สิบเจ็ดนะครับผมวันนี้มาบุกชื่นชมแล้วก็ที่ไปขั้นที่สองอยู่ที่อำเภอมันจาคีรีนะครับเป็นยันมานะครับผมนะครับนี่ครับผมงามๆเลยนะครับตัวนี้ <coughs> นะครับสวยแล้วครับพี่น้องแดดออกแดดขาคนไปกู้มันนะครับตัวมันนี่โอ้ย
ไอ้แพทย์ออกไปอยู่ดิ
นั่นแหละ
เขาจะตัดรับอยู่
นะครับ ยึดน็อตสามตัวนะครับเด้อตัวนี้ก็เป็นนี่ครับตัวนี้ถอดออกได้คือกันนะครับตัวนี้ถอดออกได้
งามอยู่
นะครับ
ตัดตัดสีแล้วงามไหม
สีน้ำเงินนะครับผมสีน้ำเงินนะครับสติ๊กเกอร์หัวจรวดนะครับเด้อตัวนี้งามเลยนะครับ ตัวนี้ก็ใกล้มือนะครับเด้อใกล้มือ นี่ครับ ใกล้มือตัวดึงก็ใกล้ๆนะครับผมพี่น้อง นี่แหละ ใกล้มือนะครับ ตัวนี้ก็คือกันนะครับ control ทุกอย่างนะครับเดินสายให้เรียบร้อยเด้อ นะครับการเดินสายก็ นะครับมีประกับล็อกสายให้มันเรียบร้อยบ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ด มายุ่มมาย่ามนะครับเฮาเฮ็ดให้สวยงามนะครับ ตัวนี้ ติดตั้งฮอดหน้าบ้านคือเก่าพี่น้องเด้อทุก ทุกจังหวัดนะครับผม ทุกอำเภอในประเทศไทยไปหมดนะครับวันตามี เอฟ ซี เฮาอยู่นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผม นี่ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับติดตั้งให้ได้นะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยครับ แล้วก็จะใช้เหล็กรางน้ำนะครับผม นี่ครับเหล็กรางน้ำทั้งคันคือเก่าแล้วพี่น้องนี่ สวยๆเลยนะครับ นะพี่น้องเดี๋ยวกะ สิไปต่อกันที่มันจาคีรีนะครับบ้านลูกค้าเก่าๆเฮาอีกคือเก่านั่นแหละครับแถวนั้นส่วนมากทุกมื้อนี้มีแต่เป็นลูกค้าเก่าปัดเลยนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าเก่าเฮาบ่แม่นคันที่ เป็นเกียบสิบนะครับถนนเส้นนี้ไปไอ้ ไอ้จากบ้านนาคำน้อยไปไปสมกบแล้วก็ไปบ้านอีหยังอีกบุ ตรงไปอีกนะครับแล้วก็สิไปไอ้ชื่นชมนะครับผม ทุกหมู่บ้านเลยนะครับที่ผมมาติดไว้ตั้งแต่สามปีขึ้นหลัง แล้วก็มาเท่าทุกมื้อนี้นะครับ แล้วก็คงสิได้มาเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าเขามีผลงานมาไว้ ให้พี่น้องเขาเบิ่งอยู่แล้วนะครับผม ตัวนี้นะครับ สี่สิบเจ็ดแรงนะครับผมอยู่ที่อำเภอชื่นชมนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับผม ตัวนี้นะครับ โอเซ่นะครับผม